ตกลงว่าคุณอยากขายหรือเปล่า อันเนี้ยเราไม่รู้ แต่สิ่งที่เรารู้ได้คือคุณกำลังกัก คุณกำลังหวงงาน ถ้าวันนี้คุณคิดว่าการเป็นนายหน้าน่ะ มันไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมาย ได้เท่าไหร่เท่านั้นส่งไปเหอะนะ ความเสี่ยงมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าโอไม่เอาใครมาเสี่ยงแน่นอนนะคะ หลายคนโอหาที่ดินอยู่ตอนนี้นะคะ หลายคนไม่กล้าส่งโฉนดให้โอ ไม่ส่งให้ ถ้าอยากซื้ออะมาเจอตัวจริงเลย ถ้าคุณคิดว่าจะซื้อพาตัวเงินมาเลยคุณต้องมานั่งทำสัญญาเลย เฮ้ย คุณขา ที่ดินแต่ละแปลงที่จะซื้อจะขาย ราคาหลัก10 ล้าน ร้อยล้าน หลายหลายร้อยล้าน ไม่ใช่เราซื้อขนมครกนะคะถาดละ20-30 บาท ลงไปดูของก่อนชอบแล้วซื้อ ไม่ชอบไม่ซื้อ ไม่ใช่ ของราคาแบบนี้เราจะต้องลงพื้นที่ไปดูอันเนี้ยแน่นอน แต่ก่อนไปดูทุกคนเราต้องดูก่อนว่าไอ้ข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยมันจริงไหมมันใช่ไหมที่ดินรูปแปลงตามที่เราต้องการหรือเปล่า ราคาเราต้องการแบบนี้เอ๊ะมันส่งมาแพงกว่า ถ้าเราต่อรองเท่านี้มันจะได้ไหมทุกอย่างมันต้องมีการทำการบ้าน ง่ายๆเลยค่ะ คุณอยากขายคุณก็นำเสนอ คุณไม่อยากขาย คุณไม่ต้องนำเสนอ คุณไม่ต้องบอกหรอกว่าที่ดินสวยมาก ที่ดินสวยเกิน ที่ดินราคาถูกเวอร์ แต่คุณไม่ส่งข้อมูล มันจะต่างจากอะไรจ๊ะ มันจะต่างจากอยากขายกับไม่อยากขายไหมไม่ได้ต่างเลย เนี่ยเจอนายหน้าแบบเนี้ยโอ้และสงสารสงสารเจ้าของจริงๆเลยนะ คุณจะไม่มีทางขายได้ เพราะนายหน้ามันกัก มันกลัวไม่ได้ค่านายหน้า ทุกคนจำไว้อยู่อย่างหนึ่งนะ ใครก็ตามใดๆบนโลกใบนี้ ให้มาเจอโอ ถ้าของที่โอรับจากคุณ โอก็ต้องกลับไปหาคุณ แม้ว่าโอไปเจอเจ้าของโอจะไม่เหยียบไม่ข้ามหัวใครทั้งนั้น มาทางไหนไปทางนั้นนะ อย่ามาสงสัย อย่ามากังวล อย่ามาวิตก อย่ามาเครียด ถ้าเครียดนี่ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องโทร ไม่ต้องทัก การขายของทุกคนเข้าใจกันก่อนนะ เราต้องนำเสนอเสิร์ฟให้กับลูกค้า ทุกคนเห็นไหมที่เขาขายของกันตามออนไลน์ เขาต้องมานั่ง present ของเขาเป็นแบบนี้แบบนี้ของที่มาที่ไป แต่นี่คุณไม่มีตัวไม่มีตนอะไรเลย แล้วงานราคามูลค่าแบบเป็นร้อยล้าน คุณจะไปจับมือเซ็นเลยต้องลงพื้นที่ไปดู กว่าเขาจะซื้อเนี่ยเขาก็ต้องดู ถ้าของคุณเด็ดจริงถูกจริงยังไงคุณก็ขายได้ไม่ต้องกลัว แต่นี่ของคุณมันไม่ใช่อ่ะ ยังไม่เห็นเลย คุณก็มีปัญหาซะแหละ เนาะถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องส่งไม่ต้องขาย เก็บไว้ดองไว้ตรงนั้นนะคะ รอลูกค้าลงคุณก็พาชมคนแล้วคนเล่าสองคนสามคนหมดค่าใช้จ่ายคุณไปเรื่อยๆ สุดท้ายคนอื่นก็คาบไปกินอยู่ดี อย่าลืมนะ ยุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์จ้ะ แค่คลิกเดียวมือถือสไลด์ไปเลื่อนไปก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นปลาไวปลาเร็วกินปลาช้าปลาโง่จ้ะ นะ อย่ากักมันไม่ได้กักแบบสมัยก่อนเราอยู่หลังเขา ยุคเต่าล้านปีไม่ใช่แล้ว อย่าเข้าใจผิดนะ วันนี้มาเตือนสติให้ทุกๆคนทราบ อยากขายแต่ไม่ส่งข้อมูลไม่ส่งเอกสาร คุณแค่มาพูดบราบราบราใครจะเชื่อคุณล่ะ ถูกปะ เออ สติค่ะทุกคนจ๋าสตินะคะ สติมาสตังก็จะเกิดค่ะ ตอนนี้ทุกคนไม่มีสติสตังจะไม่เข้ากระเป๋าแน่นอนเนาะ